สวัสดีค่ะกับสวัสดีท่านผู้ชมแฟนช่องทุกท่าน ที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะคลิปนี้พบพ้อกันในคลิปหวยรัฐบาลไทยค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้จะไปตามตัวเลขของแม่นานะคะ เลขของแม่นางวดที่ผ่านมาหลานเพิ่นได้โชคใหญ่นะคะท่านผู้ชม เพิ่นได้โตเลขกับปูล่างปูศรีสุโธมานะคะ ชุดเดียวหางเดียวตรงๆบ่ได้กลับเลยค่ะ คนที่เพิ่นไปศูนย์ปฏิบัติธรรมนะคะ กับปู ถือเบิดทุกคนเลยค่ะท่านผู้ชมถือเบิดจุ่มเนาะค่ะเพิ่นว่าเบิดจุ่มเบิดกลุ่มค่ะ ได้500,000ค่ะท่านผู้ชมเป็นตาสะอ่อนคักเนาะค่ะเพราะว่าแตก3ตัวตรงๆเนาะค่ะ ปูเองซื้อตรงๆบ่ได้โตดบ่ได้กลับเนาะค่ะ ได้เต็มๆค่ะท่านผู้ชม งวดนี้ฮอดหูเฮาเนาะค่ะท่านผู้ชมหูแฟนช่องเฮา เป็นที่น่ายินดีหลายนะคะเพื่อจะแมนเพื่อจะมาอีกรอบชม ขอให้ได้ขอให้มาคือเก่านะคะงวดนี้แม่นาบอกว่าได้ตัวเลขมาแล้วนะคะ หลานเพิ่นบอกมาแล้วชุดเดียวหางเดียวเน้นๆคือเก่าน้องชม และก็ในคลิปนี้นะคะมีเลขของน้องโอโซนนำค่ะ น้องโอโซนเห็นคนมาขายลอตเตอรี่แลนดึงตัวเลขให้ยานะคะ เลขงามงามค่ะท่านผู้ชม โดนโดนน้องจะแลนดึงให้แบบนี้นะคะ น้องโอโซนเป็นเด็กที่มีเส้นนะคะเพื่อจะแมนเพื่อจะมาเพื่อจะได้โชคได้มานกับน้องนะคะในงวดนี้ เป็นที่น่ายินดีหลายนะคะผู้ชมได้แนวทางดีๆเด็ดๆมานะคะจะได้เป็นแนวทางโตใดแบบใดที่แฟนช่องเฮาพิจารณาเอาเด้อค่ะเด้องวดนี้ก็ได้นะคะบ่ว่าจะเป็นเลขปูหรือว่าเลขน้องนะคะขอให้ได้ขอให้มาขอให้แม่นะคะผู้ชมผู้ใดเข้ามาแล้วก็ กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังแรงใจและก็เพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆว่าจะเป็นหวยรัฐบาลไทยหรือว่าหวยรายวันนะคะ ให้แรงใจกับช่องแพรพารวยแหน่เด้อค่ะเด้อไปติดตามรับชมรับฟังจากปากของแม่นานะคะให้แม่เฮา เป็นคนเล่าให้ฟังถึงที่มาที่ไปและก็ตัวเลข ในงวดนี้พร้อมๆกันได้เลยค่ะ อ๋อ ฮัลโหลแม่นาสวัสดีค่ะ
จ้า
ว่างบ่แม่
ว่างอยู่
<laughs> โทรมาตามแนวทางอีกแล้วเป็นไดแม่วันพระใหญ่ฝันดีบ่
บ่
บ่ทันฝันบ่
ไป
งวดนี้น้องโอโซนบอกบ่แม่
มันจับลอตเตอรี่ให้มันหัน
ป้าดคือใจดีแท้ล่ะ โอ้ใจดีรับจับลอตเตอรี่ให้เลยติแม่
มันอันนั้นนี่เขามาขายลอตเตอรี่มันมาดึงปัดเอาโลดมันหัน
โอ้ มื้อนี้เลยบ่แม่
681มันว่า
ป้าดคือใจดีแท้ล่ะ <laughs> โอ้
มึงอย่าพาไปดึงมึงอย่าพาไปดึงของเขามันดึงปัดโลดวันนี้
อ๋อโอโซนดึงให้681มันบ่แม่
เออ
อ๋อลอตเตอรี่เนาะ ป้าดเป็นตารุ่นแท้ล่ะ เลขธูปเพิ่นได้จุดบ่แม่งวดที่ผ่านมาเลขธูปจุดบ่
แต่ละ อันคนบ่ได้จุด
อ๋อแบบว่าเพิ่นบ่เข้าสองงวดแม่นบ่เพิ่นก็เลยหยุดแม่นบ่
อัน แต่หลาน อันแต่หลานอยู่หลังบ้านนี่สามตัวตรงเลย
ห้วย ปาดคือเป็นตาปวดแท้ละได้มาแต่ไสแม่
ได้ มานั่งปูสีสุโก
โอ้เพิ่นไปขอน้ำปู่ติแม่
อัน ลูกพี่ลูกน้องข่อยอันเพิ่นเป็นร่างอันเพิ่งปูสีสุโก
อ๋อค่ะที่แม่น่าเคยเล่าให้ฟังเนาะแม่นบ่ คนที่
อัน เพิ่นเป็นอัน เป็นลูกของปูสีสุโกสมัยก่อน อันนี้เพิ่นนำก่อน
ค่ะ อ๋อ
แล้วเพิ่นมาตั้งอันนี้อยู่ในอารามปฏิบัติธรรมอยู่อัน บ้านงิ้วลัดไปทางบ้านหนองหวาย มันเป็นอัน มันเป็นวัดห่าง สมัยก่อน แต่ก่อนมันเป็นโลกฝีดาษแต่คนตายหมดนะเดี๋ยวนี้มันเป็นวัดห่าง
อ๋อ ค่ะ คุมื้อนี่เป็นวัดห้างแม่นบ่แม่
เพิ่นน่ะมาเพิ่นมาตั้ง ปู่ศรีสุโธเพิ่นมาตั้งศูนย์ปฏิบัติธรรม
อ๋อ คุมื้อนี่คือว่ามาตั้งเป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมไว้เลยแม่นบ่
เพิ่น
ค่ะ
เพิ่นมีปั้นรูปพญานาคอีหยังนะ
ค่ะ
ยามเพิ่นให้สร้างอันสร้างนี่เพิ่น สิมีพระอีหยังผุดขึ้นมาให้
ค่ะ
เอาไปให้คนบูชาแล้วก็มาสร้าง
ป๊าดเป็นตาไปไหว้แท้เนาะแม่เนาะ สิมีบุญวาสนาได้ไปไหว้นำบ่นี่
บัดนี้ หลานข่อยมันจมทุกข์จมยากหลายมันไปสู่ภาษา
ให้ ค่ะ อ๋อ
ไปสู่ภาษาบัดนี้ อันเกิดนี่อัน มันเป็นร่างทรงเนาะคนบัดปลูกมักแตะอยู่หน้าเพิ่นติดกัน
ค่ะ เออ
หลานข่อยละอันย่าง ไปซื้อมักแตง ซื้อมักแตงมาไว้ตำแม่มื้อแลงก็น่าว่าซั่น
อ๋อ
เพิ่นก็เลยบอกให้
ค่ะ
เพิ่นก็เลยบอกให้เพิ่นว่า ปู่ศรีสุโธอันมาเข้าอัน นิมิตเพิ่น
อืม
เพิ่นว่าแต่อย่าซื้อหลายเด้อลูกหลานว่าซั่นเพิ่นว่า
ค่ะ
อย่าซื้อหลายเด้อว่าซั่น ซื้อพอเฮาปากเฮาพ่อก็พ่อเพิ่นว่า
ป๊าดเพิ่นคือมาให้แม่นแท้เพิ่นให้สามตัวเลยแม่นบ่แม่
ให้สามตัวตรงเลย
ป๊าด395แม่นบ่เพิ่นให้น่ะนะ ได้หลายบ่ล่ะแม่
ให้ 395
มานหลายบ่
อันร้านข่อยก็มันก็ได้100คูณ100 อัน
ป๊าดดวงเนาะ
ผู้อัน ที่อันคนเขาส่งนะคนบ่เล่นโต๊ดเด้
ค่ะ
คนเล่นตัวตรงเลย100
อ๋อคือว่าซื้อตรงๆตัวเดียวบ่กลับเลย
บ่กลับเลยบ่ตดบ่กลับเลย
อ๋อ โอ้คนที่
วันนี้อัน
เขาส่งน่ะว่าติ
อันพวกอัน เขามาปฏิบัติธรรมนำเพิ่นน่ะ
ค่ะ
อันให้อันบ้านงิ้วบางห้อ ในบ้านหนองหวาย
ค่ะ
คือมัด
เบิดบ้านเลย
เงินเขาอัน เฉพาะอันเจ้ามืออัน ที่อันไปขายน่ะ
ค่ะ
500,000 บาท
โอ้โห
500,000 บาทนั่นคือมัดซุ่มเอาไปปฏิบัติธรรม
อ๋อคนที่ไปปฏิบัตินำเพิ่นถืกเบิดจุ่มเลย ตัวเดียวคักตัวเดียวแน่เนาะแม่เนาะตรงๆเลยเนาะ
ข่อยบ่ฮู้ข่อยไปอันข่อยบ่ฮู้
อื
อัน
ม
หลานข่อยมันว่า5 โมงล่ะ
ค่ะ
5 โมงมื้อเลขออกนั่น
อ๋อคือ5 โมงเช้าแม่นบ่แม่ อ่า
มันว่า เฮาก็ไม่ได้บอกเขาเจ้าว่าซั่น
โอ้ยเสียดายคัก
เฮาก็ไม่ได้บอกเขาเจ้าอัน เพราะว่าเจ้าก็อันไปเฮ็ดงานอยู่โรงเรียนเฮาก็อยู่แต่หน้าเพิ่นว่าซั่น เฮาย่างไปหาเพิ่นมา
อ๋อ บ่
งวดนี้เพิ่นให้เพิ่น อัน หลานมันเขียนให้
ค่ะ
หลานมันเขียนให้มันถูกแล้ว มันก็ไป เอาเงินไปอันนั้น ไปทางไปอันนั้นนำเพิ่น
ค่ะ ค่ะ
เพิ่นก็เลยว่า925
โอ้ค่ะงวดนี้ตัวเดียวแม่นบ่แม่ 9
925เพิ่นว่าระวังเด้อ9 9กับ6มันโตเดียวกันเพิ่นว่า
ค่ะ โอ้งวดนี้บ่พลาดเนาะแม่เนาะ แม่นา
จักมันสิเป็นจั่งใดแล้วมันฮอดหูเฮายันมันเป็นลายต่าง
มันฮอดหูเฮาให้มาตรงๆคือเพิ่นคือจั่งเพิ่นงวดที่ผ่านมาเนี่ยเนาะแม่เนาะ อ๋ออัน
เพิ่นให้อัน925นั่นล่ะ
ค่ะ ค่ะ
แต่อัน คนส่งเพิ่นว่าระวังเด้อ อัน9กับ6มันตัวเดียวกันนะ
ค่ะให้เฮากันไว้เนาะแม่เนาะ อ้าวงวดนี้ขอให้มาเนาะค่ะอ๋องวดที่ผ่านมาพอเพิ่นฝันปุ๊บเพิ่นก็ไปคนส่งเป็นคนฝันแม่นบ่แม่ หรือหลาน
บ่แม่นเพิ่นฝันเด้ เพิ่นนั่งสมาธิมันเพิ่นมาเข้านิมิตเพิ่นนะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
แม่นเพิ่นฝันเด้
อ๋อคนที่เข้าทรงน่ะแม่นบ่
เพราะว่าเพิ่นปฏิบัติธรรม
อืมค่ะ งวดก่อนกับงวดก่อนเพิ่นก็นั่งสมาธิแบบนี้แล้วก็ เข้าทรงแบบนี้คือกันแม่นบ่ สาธุแม่สาธุฮอดหูเฮากะขอให้ได้ขอให้มานำเพิ่นแหน่เนาะแม่เนาะสิได้เงินอันต่อโชคต่อลาภเฮ็ดบุญเฮ็ดทาน
บ่ว่าส่วนมากกัน
นำเพิ่นแหน่
คนนั้นทางไกลนั่นเขาถือเขาสิมาซอยสร้างงานสร้างนี่นะเพิ่นนะ
แม่นเพราะว่าเพิ่นกำลังสร้างแม่นบ่แม่ ค่ะ ค่ะโอเคแม่นางวดนี้ก็ขอบคุณแม่นางหลายๆเด้อที่แบ่งปันแนวทางแม่ก็ให้แฟนช่องเฮาเนาะค่ะ
ลองเบิ่ง
ได้โชคได้ชัยนำแม่เนาะค่ะหาได้โชคได้มานำเพิ่นเนาะแม่เนาะ
แต่
ค่ะ ส่วนตัว
อย่าไปเลือกหลายเด้อเลย
พอได้ฟังเนาะแม่เนาะฮอดหูเฮาก็ได้ย่านถ้ามาตรงๆก็ดี
เออ พอได้ฟังนะเพิ่น
แม่นค่ะแม่แม่น่าระหว่างเลขที่เขาส่งกับเลขน้องโอโซนแม่น่ามักเลขตัวใดหลายกว่าหมู่ หรือมักซ้ำกัน ระหว่างนอกเลขที่โอโซนดึงลอตเตอรี่ให้กับเลขที่อาจารย์เพิ่นเข้าส่งนี่แม่น่ามักตัวใดหลาย
ประมาณ อัน81นี่หลายประมาณ 8 เพราะว่ามันบ่มาโดนแล้วเด้
อ๋อเลขโอโซนแม่นบ่ ค่ะแม่นงามเนาะแม่เนาะเพราะว่าปกติแล้วน้องโอโซน
68
โดนๆจะแล่นอยู่บ่อยู่ก็แล่นไปดึงให้แม่นบ่แม่
เขาอันย่างเขามาขายนี่แหละ
ค่ะ
วังหนึ่งนี่
อ๋อ
มันดึงให้แล้วเจ้าก็โทรมานี่
โอ้ปาดให้ได้โชคได้มานำกันเนาะแม่มื้องวดนี้ก็ได้ให้แม่ค่ะ
เพราะว่า มึงจะไปดึงของเพิ่นบ่มีเงินจ่ายเด้อมันว่าเอาตัวนี้เอาตัวนี้มันว่า
ค่ะนั่นแหละ5 ล้านให้โชคให้ได้รางวัลที่หนึ่งเด้อแม่นาเด้อให้ได้โชคใหญ่ค่ะแม่
รางวัลที่หนึ่งเนี่ยแม่
สาธุข่อยแฮงอยากให้ถืกแม่ให้แม่ได้โชคได้ชัยเนาะค่ะเป็นคนใจดีให้แนวทางหมู่
ว่า ใกล้งานผู้ไทยล่ะใกล้ รางวัลที่หนึ่งเนี่ยแม่ว่าสิดอก
ค่ะ แม่นสาธุแม่นาให้ได้รางวัลที่หนึ่งให้ได้รางวัลใหญ่แม่แม่นาใจดีให้โชคให้ชัยหมู่เนาะค่ะ
จ้ะ จ้า
แล้วก็ให้แฟนช่องเฮาได้โชคได้มานะแม่เด้อแม่เด้อวันนี้ก็ได้ขอบพระคุณแม่นาค่ะสวัสดีค่ะ
จ้า จ้าจ้าจ้า จ้า จ้าสวัสดีค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมก็จะมาสรุปตัวเลขของแม่นาในงวดนี้นะคะ งวดนี้เลขของแม่นา ที่น้องโอโซนดึงลอตเตอรี่ให้นะคุณผู้ชมเลขท้ายคือ681นะคะ ผู้ใดมักผู้ใดชอบกะ681กะกลับหัวไว้นำก็ได้นะคะคุณผู้ชมก็จะได้เป็น981นำนะคะ แล้วก็เลขงวดนี้เลขล่างทรงปู่ศรีสุโธนะคะ ที่หลานแม่นาได้มางวดที่ผ่านมาได้3ตัวตรงๆงวดนี้ได้มาชุดเดียวหางเดียวคือ925นะคะ และปู่เพิ่นก็บอกว่า อย่าลืมว่า9กับ6เป็นตัวเดียวกันนะคะทั้งช่องเฮาก็ได้กลับหัวไว้ให้นำนะคะก็จะได้เป็น625นะคะคุณผู้ชม ผู้ใดที่มักที่ชอบก็ตัดเลนนำเด้อค่ะเด้อก็จะได้9229นะคะ2552ก็จะได้เป็น6226นำนะคะหรือว่า6556แล้วก็99559นะคะคุณผู้ชม พิจารณาเอานะคะถ้ามักถ้าชอบชุดใดหางใด ก็หยิบจับไปจัดซื้อจัดหาฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ได้เลยนะคะคลิปนี้ผู้ใดได้เข้ามารับชมรับฟัง ก็ขอให้แฟนช่องเฮา มีโชคมีชัยโชคโชคมันมันร่ำรวยร่ำรวยกันสุขุสุขคนค่ะสวัสดีค่ะ